สวัสดีครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม วันนี้ปฏิบัติหน้าที่นายทหารเวรกรมครับ ในวันนี้กลุ่มเรานะครับจะเข้ารับการอบรมผ่าน YouTube Live ครับ
พันตรงนี้นักเรียนก็ไปคิดเอานะคำพูดต่างๆเรื่องราวต่างๆลองไปเรียบเรียงเรื่องราวของกลุ่มพวกเรา ออกมาเป็นสตอรี่ รู้สึกจะมีเพื่อนเราคนหนึ่งก็ทำคลิปไปเยอะนะพอก็ติดตามอยู่ครับ นักเรียนก็เก็บ เล็กผสมน้อยในมุมมองต่างๆในเรื่องการฝึกออนไลน์ทำออกมาเป็นภาพทำภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะครับก็ทำออกมาครับ
เหมือนท่านผู้อำนวยการหลักสูตรจะพูดถึงผมหรือเปล่าครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปไปรับฟังคำชี้แจงจากท่านรองเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกครับ
แสดงความเคารพรองเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกหมด เอา ยกอก ตั้ง ตั้ง
สวัสดีพวกเราทุกคนนะได้ได้ยินเสียงรองใช่ไหม เอาอย่างนี้นะถือเป็นความรับผิดชอบนะของผู้เข้ารับการฝึกไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ทำงานหรืออยู่ใต้ถุนกองร้อยหรืออย่างไรก็แล้วแต่ถ้าอยู่ที่บ้านมีราวตากผ้ามีถังขยะก็เป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องไปหาฉากมาเอาผ้าปูที่นอนก็ได้ผ้าม่านก็ได้อะไรก็แล้วแต่ก็เอามาขึงซะบอกหนูไม่รู้จะไปไหนผมไม่รู้จะไปหาที่ใดก็ได้บ้านก็ได้แต่ว่าไปทำฉากมาแล้วก็เอาผ้าม่านหรือผ้าปูที่นอนอะไรก็แล้วแต่ให้มันดูเรียบร้อยแล้วก็ถือให้ว่าเป็นหนึ่งในหัวข้อของการประเมินด้วยก็คือความใส่ใจในการที่จะ รับการฝึกนะผู้เข้ารับการฝึกก็มีความกระตือรือร้นถือว่าเป็นหนึ่งในหัวข้อนะของการประเมินด้วย พันกว่าคนที่เป็นนายทหารชายเนี่ย มีกระบี่ทุกคนยัง ก็ไปหาหยิบยืมกันมามันไม่ได้เรื่องที่จะหายากเย็นอะไร นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเวลาฝึกท่ากระบี่ก็จะไม่ได้ฝึกมือเปล่าๆมีกระบี่แล้วก็ต้องมีถุงมือก็เป็นเข็มขัดสนาม นะที่จะมีซองกระบี่ที่เป็นซองผ้านะอีกต่างหาก นะผู้รับการฝึกพันกว่านายมีเข็มขัดสนามหรือยังก็เป็นชุดฝึกอยู่แล้วเข็มขัดสนามแล้วมีซองกระบี่หรือยังซองกระบี่ที่เป็นผ้า เรื่องฉากหลังเฉพาะฉากหลังฉากหลังเนี่ยมันยังหมายถึงเฉพาะยิ่งท่าเคลื่อนไหวหรือจะท่าอยู่กับที่ก็ตามอ่ะ นะบางครั้งเนี่ยสมมุติเราไปถ่ายบันทึกภาพอยู่ใต้ถุนกองร้อยมันก็จะมืดมืดมันก็จะสว่างตรงหน้าต่างต่างกองร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่ามุมกล้องต่างๆเนี่ยมันก็จะมีมืดแล้วก็สลับสว่างแล้วก็มืด แต่ตรงที่สว่างก็ใช่ว่าจะดีตรงที่สว่างก็กลายเป็นว่า สมมุติว่าตัวผู้ปฏิบัติเนี่ยไปยืนอยู่ตรงช่องหน้าต่างพอดี แสงก็จะส่องมาข้างหลังนั้นตัวตัวภาพของคนก็จะมืดไปแทนนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะก็ขอให้ครูฝึกเขา capture นะภาพที่ได้รับการฝึกทั้งภาพถ้าเป็นท่า ท่าเคลื่อนที่แสงสีเสียงประมาณนี้ นายทหารประจำกลุ่มก็พูดถึงระยะทางด้วยยกตัวอย่างเช่น นะการปฏิบัติท่ากระบี่นะซึ่งท่ากระบี่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ศีรษะแล้ว ท่ากระบี่ก็พูดถูกต้องก็คือก็เลยไปถึงโน่น นะปลายกระบี่นะที่จะชูขึ้นไปสุดเลยเพราะนั้นก็แสดงว่าเขาก็ต้องถอยหลังไปอีกอีกไกลเลยเพราะนั้นเนี่ยแบบเนี้ยนะเราจะต้องไป สอบมาก่อนสอบมาก่อนว่าการชูกระบี่ของเขาเนี่ย แล้วมันอยู่ในมุมกล้องที่เราจะสามารถบันทึกแล้วก็เห็นการปฏิบัติของเขาไหมถ้าท่ากระบี่ตรงนี้เพราะนั้นยังมีเวลา นะยังมีเวลาสำหรับการที่จะปรับแต่งเรื่องพวกนี้ให้ให้เรียบร้อยที่จะต้องไปแนะนำว่าเขาจะมีการผูก ตุ้มเนี่ยห้อยไปกับแนวกรงกระบี่แบบนี้อย่างไรให้มันสั้นลงไปอีกเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่รองพูดมาเนี่ยมันจะถูกบันทึกแล้วก็ส่งภาพไปให้ครูฝึกนะพิจารณาเป็นรายบุคคล นั่นก็หมายความว่าครูฝึกจะต้องแม่นยำนะว่าการใช้กระบี่ ในแต่ละท่าทางต่างๆทั้งท่าอยู่กับที่ ในการฝึกมันก็ไม่ใช่มองเฉพาะตรงหน้าอย่างเดียวนะก็ต้องให้ผู้ปฏิบัติอาจจะต้องสั่งซ้ายหันหรือขวาหัน ให้เราเนี่ยให้ครูฝึกได้มองเห็นเมื่อเขาจับถือกระบี่ประจำแถวหรือไม่ประจำแถว แล้วเนี่ยฝักกระบี่เนี่ยเขาอยู่ตามแบบฝึกไหมแล้วก็ต้องหันซ้ายหันขวาดูด้วย แล้วก็ที่ให้เพิ่มเติมไปก็คือให้อยู่ในแบบของการประเมินว่าผู้รับการฝึก นะได้ใส่ใจในการจัดสถานที่ของตนเองอันที่เฉพาะของตนเอง ในการปฏิบัติในอย่างไรบ้างนอกเหนือไปจากเรื่องเครื่องการตรวจเครื่องแต่งกาย นะซึ่งรองได้เคยเน้นย้ำไปตั้งแต่ครั้งก่อนแล้ว
ครับก็เป็นการชี้แจงเน้นย้ำการปฏิบัติจากท่านรองเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก ในเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์และก็การจัดสถานที่ให้พร้อมที่จะเข้ารับการฝึกออนไลน์ในเดือนสิงหาคมนี้